สวัสดีเพื่อนๆสาวก Carano กันด้วยนะครับ challenge วันนี้มาแบบเดือดๆเลยฮะนี่ครับปึ๊บขอให้เล่นตัวที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์นะครับ รูปร่างเป็นมนุษย์ หมายความว่าพวกแบบมาลอดหรือว่าเพต้าอะไรพวกเนี้ยลัมเบอร์ช้างอะไรพวกเนี้ยเล่นไม่ได้เลย ยิ่งบีทนี่ยิ่งเล่นไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่มนุษย์สักตัวนะ อันเนี้ยไม่ยากเท่าไหร่ที่ยากกว่านั้นก็คือนี่ครับห้ามเอา ตัว1ดาวลงในกระดาน ต้องเป็น2ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะครับยายแค่โคตรเถื่อนหมายความว่า ถ้าเราจะเอาลงกระดานเนี่ยเราต้อง reroll หาให้มันเป็น2ดาวนะครับถึงจะเอาลงได้นะฮะ ไม่งั้นนะครับลงไปในกระดานถือว่าคอนเทนต์ไม่สำเร็จนะครับ เดือดมากเลยนะ ห้าม1ดาวลงกระดานแม่งยากจัดเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับแล้วผมจะใช้ combo อะไรเพื่อพิชิต challenge นี้นะครับไปชมกันเลยฮะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ challenge เนี่ยต้องบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอซื้อหมากก่อนนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า challenge เขาให้ทำอะไร ก็ challenge ในครั้งนี้นะเขาบอกว่าให้เราใช้หมากที่มีรูปร่างลักษณะ เป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับอย่างแก๊กเนี่ยมันดูเป็นปีศาจนะมันไม่ใช่มนุษย์นะห้ามใช้นะครับอดูอิน เป็นชุดเกราะนะครับ จริงๆมันก็คือมนุษย์นะเหมือนมนุษย์ปะ แต่ผมมองว่ามันเป็นชุดเกราะกัน ผมก็จะไม่ใช้แม็กนี่เป็นหุ่นยนต์นะครับไม่ใช้นะครับ โอเค เท่านั้นยังไม่พอนะครับความยากของ challenge นี้เนี่ยก็คือ
What is my target?
เขาบอกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แย่ละแย่ละแย่ละ
Master of the secret.
ความยากของ challenge มันมาแล้ว ไอ้เชี่ย
What is my target?
แย่แล้ว โอ้ยลงไม่ทัน โอเคก็อันนี้ถือว่าผมหาได้นะแต่ว่าผมกดลงไม่ทัน นะก็คือ challenge ของ ความยากอันนี้เนี่ยนะครับก็คือ เขาบอกว่านอกจากจะใช้หมากที่เป็นมนุษย์แล้วนั้นยังต้องใช้หมากที่เป็น2ดาวด้วยนะครับถ้าหมาก1ดาวห้ามเอาลงในกระดานเด็ดขาดนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ผมทำไฮยาเตะ2ดาวทันแต่ว่าเอาลงไปไม่ทันเวลาหมดก่อนนะครับก็ถือว่าอนุโลมให้กันแล้วกันเนาะโอเค
What is my target?
นะครับ แล้วก็ ถ้าว่าจะเอาหมากอะลงกระดานเนี่ยจะต้อง2ดาวเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่2ดาวห้ามเอาลงกระดานโดยเด็ดขาดและตัวที่ลงไปต้องเป็นมนุษย์ด้วยนะอันนี้คือความยากของ challenge ในครั้งนี้นะครับ โอ้โหยากมากเลยอะแบบ ที่ยากไม่ใช่ยากตรง มนุษย์หรอกยากตรงต้อง2ดาวอะถึงจะเอาลงได้อันนี้คือความยากของ challenge นี้เลย โอ้ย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 ไฮยาเตะไฮยาเตะ ไฮยาเตะขวา ไฮยาเตะไฮยาเตะ โอ้ยจะโดนต่อยแตกแล้วเนี่ยเรียบร้อย โอ้ อะ ไวโอไป นี่ครับ2 ดาวทุกตัวนะครับ ต้องเป็นมนุษย์ด้วยนะ เฮเลนนี่เป็นมนุษย์ใช่ไหม แต่ผมไม่ใช้อ่ะ ยังเล็กก็เป็นมนุษย์แต่ผมไม่ใช้อ่ะ ขายนี่ก่อน รีหนึ่งกึกโอเคอุ้ยเจอฟอร์เรนสวย ตังกูไม่ได้เก็บละ
The fragrance of
เฮ้ยฟอร์เรน2 ดาวเลยเหรอ นี่กูเจอกับใครเนี่ย ยอดมนุษย์เหรอ อ๋อ โอเค ผมเอากิลเดอร์ออกก่อนนะ รีโนหนึ่งกลึกฟอร์เรนโอเค ผมอยากให้ฟอร์เรน2ดาวเร็วผมจะได้เอาฟอร์เรนลงได้นะฮะ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
พวกนี้ไม่ใช้ขายทิ้ง กิลเดอร์เอามันลงไปก่อนก็ได้
Might and despair.
เอมิลี่ คิวเลน
Battle is life.
ผมเอาลงไม่ได้อ่ะผมไม่2 ดาวอ่ะ
Secret martial art.
ฟลอเรนติโน่อ่ะแง โอ้โหคนอื่นนี่แม่ง หมากก็ตึงกันอยู่นะแต่ไฮยาเตะกับเอมิลี่ผมจะ3ดาวแล้ว ถ้าเอมิลี่ผม3ดาวกับไฮยาเตะ3ดาวได้นะ เล่นง่ายเลยอ่ะ
Is life.
คือ challenge นี้เนี่ยนะครับ ค่อนข้างยากนะ ถือว่าค่อนข้างยากเลยแต่ก็เขาก็ donate มาให้สมความยากอยู่นะครับก็ถ้าทางบ้านนะฮะอยากจะให้ผมทำ challenge อะไรยากๆเนี่ย donate มานะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะตอนนี้นะครับยังไม่มีใคร donate ราคาเกินพันเลยนะอยากเห็นสักครั้งจังเลยแต่ challenge ที่ให้มาเนี่ยขอให้เป็น challenge ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ challenge ที่แบบว่าไอ้เชี่ยมันไม่มีวันทำได้อะไม่มีทางทำได้อันนั้นก็ไม่เอานะ เฮ้ยทำไมเขียววะ มีเขียวได้ไงไฮยานี่คือ god ครับบอกเลยว่า god
I am the Ghost Walker.
เฮ้ย
Battle is life.
โอเค โอ้ยเฮียคาเฟ่ ผมว่าผมไหวแล้วผมไหวแล้วรอบหน้าผมไหวแล้ว
I am the Ghost Walker.
เอมิลี่ค่ะตัวเดียว ไอ้เชี่ยนี่เอาออกอะ
What is my target?
อึ๊บ เอาเวลเลย อันนี้ลง ซื้อคิวเลน
Battle is life.
มาหาผมนี่แบบ อีกนิดนึงใกล้ละ ใกล้จะได้ลงแล้ว พอเลนมึง2 ดาวทีนี้เชี่ยลงไม่ได้ ลง คิวเลนน่าจะดีกว่าปะ
You have no idea.
อันนี้ยักษ์คิวเลนกับดูดเลือด OP ไป ไหว ให้เตะสมุนเขียวแม่งคือโกงอ่ะผมบอกเลยให้เตะสมุนเขียวคือโกงต้นเกมอ่ะ เนี่ยรูดยับ รูดยับ เออ เออ เออมา ผมมาแล้วครับ เอ้ย ลืมซื้อ
As swift as the wind, as gentle as the forest.
ไอ้นี่ แวเลสเมื่อกี้
The future of me.
อุ้ยได้แล้ว yes yes
Ah.
ฟอร์เรน2 ดาวมาแล้วครับ ต้อง2 ดาวนะถึงจะลงไปในบอร์ดได้เนี่ย โอ้โห ความยากลำบากของ challenge ในครั้งนี้แม่งเดือดจริง แต่ผมบอกเลยว่าผมไหวแล้ว ผมขาดแค่ ตอนนี้นะ ผมขาดไฮเตะ1ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบหา ชื่ออะไรนะ เวเลสอีก1ตัว
Battle.
เวเลสก่อนหน้านี้มาแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อไว้ แต่ได้อยู่ ให้เตะ1ตัวนี้จะได้เก็บตังค์ขึ้นเวลอย่างเดียวเลย ต้อง2ดาวนะถึงจะลงบอร์ดได้ หรือว่าเป็น challenge ที่ยากจริงๆนะ ลองคิดสภาพดิสมมติว่าถ้าแบบเราแบบจริงๆอ่ะไอ้ฟลอเรนติโน่เนี่ย1ดาวก็เก่งอะนะ แต่เราก็ลงไม่ได้แล้วก็อย่างเช่นถ้าตัวเชื่อมอย่างอ่ะสมมติถ้าเราจะเล่น ไฮเตะกับไอรีใช่ไหมเชื่อมกันอย่างเงี้ยแต่ไอรีเรา1ดาวเงี้ยแล้วก็เอาไอรีลงไม่ได้ต้องไอรี2ดาวก่อน ซึ่งยากมากเลย บูมติ๊กชิบหายเอามาทำไมวะ อะไรใส่ไปก่อน ไม่ได้มาอีกแล้ว
I will stop at nothing.
ผมว่าตอนนี้เราควรจะต้อง <laughs> เก็บตังค์ก่อนไหม จนนะ อ่ะขอลง6เวล6หน่อยเถอะมันจะสู้ไม่ได้เอาอ่ะอย่างไรตอนนี้ combo ของเราก็จะมี2 fighter นะครับ2 carry แล้วก็2 Federal 3 Norman ผมขาด1สล็อตเพื่อที่เอาเวเลสลงแต่เวเลสต้องรอสัก รอ2ดาวก่อน เฮ้ยพยายาม skill ไปทางไหนอะ โอ้โหเฮีย โอ้ ลูกกระตาไอ้ศาสตร์ลืมบ้างพยายามโง่เกินปาไปทางไหนวะน่ะ ตัดเลือดครับ จำเป็นมากๆเลยฮะ ว่าเราในตอนนี้คือแบบ ทีมเราไม่มีตัดเลือดเลย เคลียร์ยากมาก พยาภู3 ดาว
The future of Mist Island is in my hands.
หนึ่ง คิวเรนไม่มาเดี๋ยว เก็บตังค์ก่อน จนมาก
Mist Island is in my hands.
เปิดมา แทงเลยโบ๊ะ หุยแม่งตายโคตรเร็วเลยว่ะทีมผมอะ เอาดิเอาดิเอาดิรู้จักใครจะเตะเปล่า เตะ3ดาวนะเว้ยไอริ2ดาวละ เอาไอริลงก่อนดีกว่าไหม
Time gives testament to my devotion against darkness.
ได้ assassin คู่กับไอ้นี่ด้วย นินจาด้วย โอเคแล้วเดี๋ยวค่อย ผมยังเอาไวเลสลงไม่ได้เลยว่ะ อยากเอาไวเลสลงมากเลยว่ะ หรือเอาแอนเนสลงไป ลงไปก่อนดีวะ เอาแอนเนสลงไปก่อนกันได้3นอร์แมนได้ แต่ถ้าไอรีลงก็จะได้นินจา ผมว่าแอนเนสลงไปก่อนดีกว่า แล้วถ้าขึ้นเวล7ได้ก็ต้องรีบทำไวเลส2ดาวแล้วก็เอาไวเลสลงไป
Mist Island is in my hands.
เชี่ยสวยละ โหตาย ไฮเตะกูแตกแล้ว โดนโดดมาล้วง
The door to another dimension opens now!
เลือดแล้วสีเสีย
The door to another dimension opens now!
โอ้แม่งเอ้ยฮายาฮายาอย่าเพิ่งตายโอเคสวย เชี่ยฮายาเกือบแตกถ้าฮายาแตกนี่ เฮ้ยผมก็ชนะที่1อยู่นะเนี่ย ตบที่1ได้รัวๆเลยว่ะ ที่1มันก็จะเงาๆหน่อยนะ อึ๊บ หมากไม่เพิ่มเลยจ้า เงินก็ไม่เพิ่มเหมือนกันจ้า ขึ้นเวล8ได้ไหมเนี่ย <laughs> อย่าว่าแต่เวล8เลยเวล7กูยังไม่ขึ้นเลยจ้า
Another dimension opens now!
โอ้ my god ไกอา อันนี้ให้คิวเลนไปเลย ในเอมิลี่ครับ เฮ้ยไฮยาเตะก็ได้นะเอ้ยไกอาไฮยาเตะดีกว่าวะ อันนี้ให้ฟอร์เรน เฮ้ยเวเลสขาดตัว
I will stop at nothing.
เดียว ยังอีก มันจะเลยช่วงโหดของเวเลสไปแล้วนะเนี่ย ชิบหายกูยังไม่ได้เลย กูยังลงเวเลสไม่ได้เลยอะไรจะ2ดาวเนี่ยบอกไงความยากของ challenge นี้ก็คือแม่งถ้าไม่2ดาวลงไม่ได้เนี่ยแม่งโคตรแบบเดือดร้อนเลย แล้วผมต้องขึ้นเวล7ด้วยเนี่ย นี่ผมเก็บตังค์ขึ้นเวล7อยู่นะ น่าจะได้เล่นแค่เวล8นะ combo เซตนี้ คิวเลนก็ไม่2ดาวไม่3ดาว
I will nothing.
เอาอีกแล้ว มันซ่าจริงๆเลยนะ ไอ้นาคอสใส่ เปิดลำเนี่ยมันซ่าจริงๆ ดีนะรอบนี้ผมให้เตะยัดไกอาก็เลยไม่ตาย นี่จะเตะผมก็เฉิดฉายได้เลย นี่ตัดเลือดนะครับ ถ้าต้นเกมผมมีไฮยาเตะสมุดเขียวตัดเลือดนี่แม่งโคตรกอดเลยนะ เอามาทำไมก่อนบิด นี่ดิวะ ขึ้นแม่งเลยแล้วกัน8อ่ะ
Time gives test.
มาเลส1ตัวดิ
Who wants to play a game?
8อะไรเดินเวล7อยู่เลย มาเลสมาแล้วเย้ นี่เลยคอมโบผม แบบ
Talk to the whip. No matter how strong the wind,
ทุกตัวยังเป็นเผ่ามนุษย์อยู่นะทุกตัวยังเป็นรูปร่างแบบมนุษย์อยู่นะครับทุกตัวที่ผมเอาลงไปในสนามเนี่ย คือมนุษย์หมดเลยนะสังเกตดีๆนะ ทุกตัวนี้คือแบบว่า มีขามีแขนทรงมนุษย์หมดเลยไม่มีสัตว์ประหลาดเลยนะตัวเดียว ไอ้เตะ นั่นแหละ คอมโบผมเฟี้ยวแล้วตอนนี้คือเชื่อมกันแบบ เนี่ย4 fighter 2 assassin 2 carry 2 federal 3 Shadow Hand 2 นินจานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาแอนเนสลงไปอีก1ตัวให้กลายเป็น3 Norman จะได้ฮิวด้วย นะ ติด1ใน4ได้ก็ถือว่า mission complete แล้วนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะแม่งยากมากเลย เรายังคิดอยู่เลยว่าเราจะมีตังค์ขึ้นเวล8ไหม ผมอยากให้คิวเลน2 3ดาวจังเลย ฟอเรนโน่ก็ไม่3เลยอะ
No matter how strong the wind,
อุ้ยเฮียแรงเบรก
blown away.
หายแล้ว โอเค สวยครับ สวยเลยอย่างงี้สวยเลยสวยเลย ต้องขอบคุณไฮยาเตะนะ แบกจับจับเลยอะไฮยาเตะตอนเนี้ย โอ้ยคิวเลนหายไปไหนวะ ไม่มีใครเล่นด้วยนะ มีแต่กูคนเดียว ไม่ขึ้นให้กูด้วย เก็บตังค์ทีละนิดนะครับ แล้วก็ไปขึ้นเวล8ตอนราวที่21แต่ในขณะที่คนอื่นเขา9แล้ว แต่เราก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย มันเป็นคอมโบของเราอะ
How strong the wind, I will not be
เราเล่นเพต้าเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้อะ เพต้า บิทเนี่ยเล่นไม่ได้เลย โอ้ย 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 โอ้ยลูดไปแล้วไอ้เหี้ยม้า ล้มไม้ด้วยว่ะ เป็นการล้มม้าที่ จนตัวตายอ่ะ คือใครเตะปลาม้าตายก่อน แล้วตัวเองก็ตายตามไป ก็โอเคนะทำเล่นไปคอมโบอ่ะ ติด1ใน4ได้ก็คือ โอเคอ่ะ ก็คือ complete อ่ะ คิวเลน ไม่มาให้เลย คิดว่าจะมีตัดเลือดให้ปะ ถ้ามีตัดเลือดให้เราใส่ สมุดเขียวกับคาเฟ่ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ
I've been waiting for this.
ซื้อไว้หน่อยนะเผื่อ เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยว มันมีตัดเลือดอยู่แล้ว ต้องบอกว่าคิดว่าเราจะสามารถขึ้นเวล9ได้ไหม พูดผิด เพราะว่าถ้าเวล8เราจะต้องเอาอเนสลงใช่ไหม เวล9เอาคาเฟ่ลง หรือไม่ก็ เอาคาเฟ่ลงเลย ขายก่อนดีกว่า ว่าอยากเอาไอเนสลงมากกว่าว่ะ อย่างน้อยก็เด้งเลือด
Magic pervades.
เอ้ย อาจจะเจอไอ้นี่ก็ได้นะ ดีแลกนะ อ๋อได้อยู่ โอเค อัพเลย ลงเลย เช้าวันนี้ไม่ได้แล้ว ตังเก็บมาเพื่อเวล8เนี่ย เออ นั่นแหละ ไป ไกอา ไกอากาใจ ไปเลย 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 นะ เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ได้แค่นี้แหละ ยังไม่ได้รีโหลดเลย รีโหลดไปแล้วนี่หว่า แดม พยาตำแหน่งดีมาก ปั๊บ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  ปั๊บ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  พยากูตำแหน่งดีมาก โอเค โอเคก็เมตาไซ ฮู้ สุดยอดปะฮายาแบก เอมิลี่ damage 50,000เลยเหรอ <laughs> เยอะจังนะ โอ้ยขึ้นมาเป็นที่2แล้ว เราตัดเลือดอีกสักชิ้นก็ได้นะ เพื่อ ให้เป็นการ กระจาย damage นี่ครับเพราะว่า damage หลักเราอยู่ที่ไฮยาเตะตัวเดียวไม่ได้ ไม่ใช่ damage หลักตัดเลือดอ่ะมันจะอยู่ที่ไฮยาเตะตัวเดียวไม่ได้ เฮ้ยอีก2ตัวว่ะคิวเลน ผมอยากเจอดีแลกจังเลยผมจะได้ไม่ต้องขึ้นเวล9เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะขึ้นไม่ได้ว่ะเวล9เนี่ย คิวเลนอีก2ตัวจบๆไป กันโดนแรงเบรกนะเดี๋ยวแอนเนสมันตายเร็วไปแล้วลำบาก โดนล้วงมา นี่ดิล้วงอะไรกูฮะ อย่าละ ปาดาวกระจายแบบผ่ากลางวงเลย เอื้อ อ๋อ ปลาดุกน้อยยังเลือดเหลือ3ไม่ตายทีวะยังมาทำกูเสียเลือดอีก คิวเลนเอ้ยมาจริง โอ้โหแต่ โอ้โห
I rule over all the magic there is.
โอ้โห ไม่พอ เลือด24โอเคเว็บหน้าเล่นได้อยู่ แล้วผมจะเอาอะไรลงอ่ะ2ดาวเท่านั้นด้วยนะ ก็ต้องเป็นคิวเลนอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ดีแลกแม่งมาจริงว่ะ ทรหดและอดทนมาก <laughs> challenge นี้ แต่มันกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ติด1ใน4นะครับเลือดเหลือ24ขอให้อย่าเพิ่งเจอพวกแบบเล่นม้าเลย ถ้าเจอม้าหนักเราไม่ไหวนะ
I rule over all the magic there is.
ไฮยากูรูดฟรีอยู่เว้ย แตกไปดิสวยครับ โอเคเราปิดได้1บ้านนะ ผมไม่ได้ใช้นะคิวกอนเนี่ยผมแค่ซื้อ นะเพราะว่าเราจะเอาให้ด้านหลังมันเต็มนะ เอ้ยติด1ใน4แล้ว yes K ไปเลยวัยรุ่น
This
ปึ๊บ
You have no idea.
Talk to the Time gives testament to my devotion against darkness.
อ่ะ ใช้ไปก่อน แม่ง ขายทิ้งอันที่เหลือ
I rule over
ใครเตะ เฮ้ยเฮียใครเตะแตกโอ้โหเรียบร้อย แตกเลยไม่ไหวละเฮ้ย โอเคโอเค พอเลนเคลียร์ไว้ให้เยอะอยู่นะครับทำให้ไม่ตาย โหแต่เสียดายว่ะ โอ้ย ข้างหลังแม่งโดนล้วงให้เตะผมตายง่ายเกิน โอ้ยยังได้เข้ามาเล่นเว็บนี้สุดยอด
Thank you for watching over me.
ผมไม่มีตัวลงอ่ะ คือถ้าคิวเลนผม3ดาวผมจะเอาตัวอะไรลงแทนดีวะเพราะว่าเราไม่มี2ดาวเลยอ่ะในบอร์ดเราตอนเนี้ย จริงๆที่ผมเล็งไว้ก็คือม้านะ ที่เล็งไว้ก็คือม้าแต่ว่าม้า1ดาวก็เล่นไม่ได้อยู่ดีต้องม้า2ดาว แต่ติด1ไอ้เสีย ฮายา ฮายา on the floor เลยถ้าไม่ได้ฮายานี่แย่อะ แย่เลยนะ ขอสักที่2ได้ปะโอ้โหหวังสูงจัง หวังที่2เลยเหรอ โอ้โห ใครจะไปสู้บีทได้ล่ะครับพี่
The door.
Thank you for watching over me.
อะไรอะ อะไรเอ่ย ทอยเหรอ ทอยให้ไอรีก็ได้ ไอรีไป แอบหวังอยู่ว่าจะเป็น คาเฟ่ว่ะ
I've been waiting for this.
เทนก็น่าสนนะแต่มันจะ2ดาวได้ไหม อะ
Justice reigns supreme.
I've been waiting for this. I've
ผมว่าคาเฟ่เนี่ยแหละคือคำตอบ
Aim.
I can bench press 40 gold bars.
ขาดตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาคาเฟ่ลงเลย คำตอบกูจบแล้วไอ้เจ้าแล้วเจอบีทโอ้โหถ้าไม่เจอบีทผมว่าไหวอยู่นะ ผมล้มมาไม่ได้อ่ะ แตกเอื้อ คนเนี้ย คนนี้ก็แตกโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้ที่3ป่ะครับ
I can bench press 40 gold bars.
ถ้าผมเก็บคาเฟ่ตัวนั้นเอาไว้อ่ะแล้วเราทำคาเฟ่2ดาวใส่สมุดเขียวตัดเลือดแล้วก็บูมซิกอ่ะคาเฟ่กราดสบายเลยนะเว้ย แต่ก็เท่านั้นแหละน่าจะสู้มาไม่ได้อยู่ดี ได้ที่3ครับ สุดยอด ก็ นี่นะครับ mission complete กับ challenge นี้นะครับ combo ของเราตอนจบก็ประกอบไปด้วยไฮยันเตะ เอมิลี่ ไอรินะครับ ลูค เวลเลส แอนเนตนะครับ ฟลอเรนติโน แล้วก็คิวเลนนะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราเอาคิวเลนตัวนี้ออกไปเนี่ยนะครับ ใส่ม้ามาแทนก็ได้นะ มันก็จะติด Berserk ด้วย แล้วม้าก็ถือว่าเป็นมนุษย์ใช่ไหม มันไม่ใช่ม้า มันเป็นมนุษย์นะ เพราะว่าในเกมนี้มันไม่ได้แปลงร่างเป็นม้านะ <laughs> ถ้าที่ผมคิดเอาไว้นะ แต่ก็ยากอยู่ดี เพราะว่ามันต้องทำ2ดาว ถึงจะลงได้นะครับ ถ้าเพื่อนทางบ้านอยากดู challenge อะไรยากๆขนาดไหนก็อย่าลืม donate มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ผมเคคนดีคนเดิมคงต้องขอตัวลาไปก่อน